สวัสดีครับ ผมนาย Chinathip Noktajun อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสิบสี่เลขที่สิบเจ็ด วันนี้ผมจะมานำเสนอเขตวังทองหลาง เขตวังทองหลางตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งพระนครทิศเหนือติดกับเขตลาดพร้าวและเขตบางกะปิ ทิศตะวันออกติดกับเขตบางกะปิ มีคลองจันทน์คลองลำพังพวย ถนนลาดพร้าวร้อยหนึ่ง ถนนลาดพร้าวและคลองจันทน์แบ่งเขต ทิศใต้ติดต่อกับเขตบางกะปิ มีคลองแสนแสบแบ่งเขต ทิศตะวันตก ติดต่อกับเขตห้วยขวาง มีคลองลาดพร้าวเป็นแบ่งเป็นเส้นแบ่งเขต ประวัติความเป็นมาของเขตวังทองหลาง เดิมบริเวณนี้เรียกว่าทุ่งบางกะปิ ในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีการยกทัพไปตีหัวเมืองชายแดนภาคใต้ และเมื่อได้รับชัยชนะก็มักจะกวาดต้อนชาวเมือง ส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม ให้มาอาศัยอยู่เขตรอบๆ เจ้าพระยาบดินทร์เดชา เป็นแม่ทัพไปปราบยวน และเขมรที่มักก่อความวุ่นวายอยู่เสมอ ท่านจึงเลือกเอาทุ่งบางกะปิเป็นที่พักไพร่พล เนื่องจากบริเวณที่ตั้งชุมชนคลองแสนแสบนั้น มีลักษณะคดโค้งเป็นวังน้ำขนาดใหญ่ ตลอดริมคลองมีต้นทองหลางขึ้นอยู่จำนวนมาก จึงทำให้ผู้คนเรียกที่แห่งนี้ว่า วังทองหลาง คำขวัญประจำเขตวังทองหลาง วังทองหลางคล้องใจห่วงใยปวงประชา สถานที่สำคัญ พิพิธภัณฑ์เจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงหเสนี สวนสาธารณะวังทองหนึ่งและสอง ซุ้มเรือนไทยริมทางจักรยานถนนประดิษฐ์มนูธรรม วัดสามัคคีธรรม มัสยิดฮีดายาตุลอิสลามดอนสแก โบสถ์คริสตจักรคริสตจักรอันติโอเกีย ลาดพร้าว อาชีพหลักของคนในเขตวังทองหลาง อาชีพหลัก รับจ้างค้าขายรับราชการ อาชีพเสริม การเกษตร ภูมิปัญญาท้องถิ่น งานไม้ประดิษฐ์ การประดิษฐ์เรือจิ๋ว สาขาหัตถกรรม การอนุรักษ์พันธุ์นกเขา ช่างฝีมือ กลุ่มบ้านเบญจรงค์ กีฬาและนันทนาการ กีฬามวย ถนนมวยครูเสือ คหกรรมศิลป์ โกลเด้นเพลส ปาล์มสตรีทเพลส จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ